ปลาปักกระเป้านะครับ ที่อ่าวใหญ่เกาะทะลุนะครับ นี่ตัวใหญ่ สวยสวย น้ำใสใส วันนี้วันศุกร์ที่ 14 มีนาคม พศ 2568 นะครับ ประมาณ 7 โมงเช้าครับ สีกลมกลืน เมื่อคืนนี้ฝนตกครับ เมื่อวานก็ฝนตก แต่ตกไม่หนักนะ เมื่อตอนกลางคืนเอาไฟมาส่องมีปลากระเบนตัวเล็กๆด้วยนะ แต่มันถ่ายรูปไม่ทัน นี่ถ่ายอยู่ตรง สะพานขึ้นเรือนะครับ นี่เชือก